สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องราว ย้อนกลับไปในบอลโลกกันดีกว่านะครับผมกับบอลโลก 2018 ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับได้แชมป์ไปนะครับผมแต่หารู้ไหมว่าภายใต้แชมป์เนี่ยนะครับผมมันมีเรื่องราวยิบยิบย่อยๆเนี่ยนะครับผมเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับและจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยเนี่ยนะครับผมก็คือเรื่องราวหลังจากการแข่งขันที่เรียกได้ว่าประธานาธิบดีของโครเอเชียเนี่ยนะครับผมได้เดินทางมาเยี่ยมนักเตะฝรั่งเศสนะครับผมเพื่อมาแสดงความดีใจด้วยนะครับแบบได้แชมป์แล้วเนี่ย congratulation นะคือเรียกได้ว่าก็เป็นเหมือนหน้าที่เป็นเหมือนการเคารพคู่แข่งซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับผมแต่กลายเป็นว่าหนึ่งในนักเตะฝรั่งเศสนะครับผมอาดิล รามี่นะครับกำลังจะทำเรื่องที่ขายหน้าที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะครับและนอกจากตัวของเขาเนี่ยจะขายหน้าเองแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าคำพูดของเขาเนี่ยนะครับผมเล่นเอาซะประธานาธิบดีของโครเอเชียเองเนี่ยนะครับผมถึงกับหน้าเจือนหน้าเหวอไปเลยทีเดียว เรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับจากบทสัมภาษณ์ของ 20 Minutes นะครับผมได้บอกเอาไว้ว่า หลังจากการแข่งขันได้จบลงนะครับผมตัวของประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้เข้ามา แสดงความดีใจกับนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสจากการที่พวกเขาเพิ่งชนะแชมป์โลกมา แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมเธอก็ได้เดินมาคุยกับนักเตะคนละนิดคนละหน่อยนะครับผมซึ่งพอตัวของเธอเนี่ยเดินมาถึงตัวของอาดิลรามี่เนี่ยนะครับผมก็ได้มองไปที่ตัวของอาดิลรามี่นะครับผมแล้วก็บอกว่าหนวดของนายเนี่ยสวยดีนะเป็นหนวดที่เท่มากๆเลยอาดิลรามี่ที่กำลังฉลองดีใจอยู่นะครับผมก็แบบโอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรดีเนี่ยพูดอะไรที่มันดีๆออกไปดีกว่านะครับผมทุกคนจะได้เฮฮากันนะครับกำลังฉลองกันอยู่เลยพอถูกชมว่าหนวดสวยเนี่ยก็ตอบท่านประธานาธิบดีกลับไปนะครับว่าผมก็รักมีโคนอสเหมือนกันมีโคนอสเนี่ยเป็นเกาะที่สวยมากๆนะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือตัวของเขานะครับผมสับสนระหว่างประเทศกรีซกับโครเอเชียครับผมเพราะว่ามีโคนอสเนี่ยนะครับมันอยู่ในกรีซไม่ได้อยู่ในโครเอเชีย ซึ่งชีลูเนี่ยก็มองมาที่ตัวของเขาแล้วก็ถามว่านี่แกโง่หรือไงกัน มีโคนอสเนี่ยมันอยู่ในกรีซนะเว้ย แล้วจากนั้นนะครับผมตัวของอาดิลรามี่เนี่ยก็ได้หันมาบอกชีลูว่าอ้าวเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องราวอะไรพวกนั้นอีกต่อไปแล้ว เรื่องราวพวกนั้นน่ะมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะในตอนนี้เราเป็นแชมป์โลกแล้วนะเว้ย เราเป็นแชมป์โลกแล้วก็ฉลองต่อนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าประธานาธิบดีเนี่ยนะครับผมก็น่าเจือนไปสักนิดนึงอยู่เหมือนกันแหละครับผมซึ่งเธอก็บอกว่าขอบคุณแล้วจากนั้นเธอก็ไปเลยนะครับซึ่งเธอก็คงรู้แหละว่าอาดิลรามี่เนี่ยก็คือกำลังฉลองอยู่แหละก็พูดออกมา คิดอะไรได้ก็พูดออกมาก่อนเลยนะครับผมแม้สิ่งที่พูดเนี่ยมันจะพูดผิดจากความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันเป็นเรื่องราวตลกๆแห่งวงการฟุตบอลไปนั่นเองครับผมทุกวันนี้ถ้าเจอหน้ากันอีกก็ไม่รู้ว่าจะมองหน้ากันแบบไหนนะครับก็คงมีความรู้สึกแปลกๆอยู่ในใจนั่นแหละหวัดดีเว้ยอะไรแบบนี้นะครับก็คงมีความแบบค้าๆเขินๆกันอยู่นะครับแต่ทั้งสองคนนี้ก็คงจะไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆหรอกนะครับผมยังไง นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เรานำมาเสนอให้กับทุกคนฟังถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยหวังว่าทุกคนนะครับผมจะชอบรายการของเราแล้วท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากให้รายการของเราเติบโตไปในทิศทางไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยเราอยากจะเป็นเพจฟุตบอลอันดับหนึ่งในใจของท่านนะครับผมถ้าอยากได้อะไรคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ